คุณอวีนันท์ศรีหกิจ คุณรัชยาท่อนจันทร์พร้อมกับครอบครัวนะครับ คุณอำนาจศรีสมบัติพร้อมกับคณะนะครับ ประมาณ 20 ท่านนะครับที่เดินทาง และคุณสันทัศน์นะครับ ท่านสุดท้ายก็คือคุณสันทัศน์คุณพะเยาจันดอกรักนะครับ พี่น้องศรัทธาญาติธรรมนะครับ ก็ทยอยเข้ามาถวายผ้ากฐินกับ คณะสงฆ์นะครับ เมื่อถวายแล้วนะครับ พวกเราก็กลับไปนั่งที่เดิม นะครับ พวกเราก็กลับไปนั่งที่เดิมเพื่อให้คณะสงฆ์ได้อุปโลกนะครับ เพื่อการกฐิน นะครับ การกฐิน พวกเราก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับ ก็ขอให้อยู่ในความสงบ นะครับ ขอให้พวกเราอยู่ในความสงบเพื่อรักษาวัดปฏิบัติของ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ห้ามคุยกันนะครับ เราไม่ควรคุยกันนะครับ เพราะว่าที่เรามารวมกันครั้งนี้นะครับ เป็นในช่วงโรคระบาดอยู่นะครับ เมื่อไหร่ที่เราคุยกันนะครับ เชื้อมันก็จะกระจายนะครับ พวกเราก็ขอให้อยู่ในความสงบ ตามวัตรปฏิบัติของพระกรรมฐานนะครับ พวกเราเป็นพ่อ พวกเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ พวกเราก็ขอให้นำวัตรปฏิบัติที่ พวกเราได้เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะครับ ก็ขอให้พวกเราอยู่ในความสงบนะครับ ท่านใดที่มีสิ่งของหรือว่าผ้าไตรนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ทยอยกันเข้ามานะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้เรามามีส่วนร่วมนะครับ ได้สะสมบุญสร้างบารมี นะครับ ก็ขอให้พวกเราใจเย็นๆนะครับ ใจ นะครับ ใจดีเป็นบุญนะครับ ใจขุ่นเป็นบาป พวกเราก็ขอให้ รักษาความสงบด้วยนะครับ ส่วนทางด้านหน้าศาลานะครับ ที่ท่านใดที่ยังไม่เข้ามานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ในส่วนเจ้าของห้างร้านต่างๆนะครับ ที่นำต้นผ้าป่ามาถวายนะครับ พวกเราก็สามารถเข้ามานะครับ นำผ้าป่ามาให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจนับนะครับ เพื่อที่จะได้ยอดนะครับ เพื่อที่จะมากราบถวายหลวงพ่อนะครับ ในช่วงที่พวกเราถวายผ้าการกฐินเสร็จนะครับ ก็จะมีพิธีต่อยอดนะครับ ต่อยอดกฐิน นะครับ ต่อยอดกฐินเพื่อที่จะให้ ได้เป็นบริวารกฐินเพื่อที่ จะได้นำปัจจัยเหล่านั้นไปพัฒนาวัดนะครับ ไปสร้างกำแพง ไปสร้างกุฏิสร้างศาลาตามคำดำริขององค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ทางด้านหน้าศาลานะครับ ก็ทยอยกันเข้ามานะครับ ก็ให้พวกเรานะครับ รักษาความสงบแล้วก็รักษาความห่างนะครับ ล้างมือบ่อยๆ นะครับ งดคุยกันนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ก็ขอให้ปิดนะครับ เพราะว่าช่วงต่อไปเป็นช่วงพิธีสำคัญนะครับ นะครับ วัดเทพรัตนารามนะครับ เป็นวัตรปฏิบัติของพระกรรมฐานนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นนะครับ สายหลวงปู่เสาร์ หลวงปู่มั่นนะครับ ซึ่งองค์พ่อแม่ของพวกเรานะครับ ท่านเป็นสืบทอดวัตรปฏิบัติมาจากหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ พระผู้มากล้นด้วยบุญบารมีนะครับ วัดประชาคมวนาราม วัดป่ากุงนะครับ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณองค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ ขอใช้คำว่าหลวงปู่ใหญ่นะครับ ซึ่งองค์ท่านเป็นพ่อเป็นแม่ครูบาอาจารย์ของลูกๆหลานๆของพวกเรานะครับ ซึ่งองค์หลวงพ่อเองนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของ เป็นทายาทธรรม เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่นะครับ ซึ่งนำวัตรปฏิบัตินะครับ ลงมาเผยแพร่สู่ภาคกลางนะครับ พวกเราเองนะครับ เป็นลูกเป็นหลานนะครับ ก็ได้มาศึกษา ได้มาเรียนรู้ ได้มาฝึกหัดนะครับ ได้มาใช้สถานที่ ได้มาใช้สถานที่ในการสะสมบุญ ในการสร้างบารมีนะครับ มาใช้สถานที่เพื่อฝึกหัดจิตใจ มาภาวนานะครับ มาอยู่ใต้ร่มธรรมขององค์ท่านนะครับ ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ วันนี้ก็ไม่มีฝนตกนะครับ เพราะว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ วัดเทพก็มีฝนตกตลอดทั้งวันนะครับ และก็สถานที่ในการจอดรถอาจจะลำบากไปนิดนึงนะครับ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องญาติธรรมนะครับ ก็ยังเดินทางมานะครับ ถือว่าพวกเรามีจิตศรัทธาที่จะมา ที่ตั้งใจที่จะมาสะสมบุญในครั้งนี้นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุ ผมเองนะครับ ผู้เป็นลูกๆหลานๆได้มีส่วนร่วมบุญในการจัดเตรียมสถานที่นะครับ เพื่อให้พี่น้องศรัทธาญาติธรรมได้มาร่วมในการบริจาคการให้ทาน เรื่องของอาหาร เรื่องของเครื่องดื่ม เพื่อรองรับประชาชน นะครับ เพื่อรองรับ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะครับ ก็มีหลายร้านที่นำอาหารที่มาออกร้านโรงทานก็นำมาถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเมื่อเช้านะครับ พวกเราก็ได้อิ่มบุญกันนะครับ ส่วนเรื่องของโรงทานนะครับ ที่ขาดตกบกพร่องนะครับ พวกเราคณะลูกศิษย์ลูกหาลูกๆหลานๆ ก็น้อมรับด้วยความยินดีนะครับ เพราะว่าต้องแก้ไขอย่างนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณที่จะมาทำโต๊ะโรงทานนะครับ ซึ่งมันยังขาดโรงทานจำนวนมากนะครับ ซึ่งวันนี้พวกเราได้มีโอกาสได้มาร่วมสะสมบุญ นับแล้วบ่ครับ ให้พวก